สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เป็นไงคะ เพียงเธอ อี พี สิบสาม เป็นยังไงคะ เออ แล้วแต่คนเลยนะ แล้วแต่คน บ้างก็ว่า อุ๊ย บทบ้ง บ้างก็ว่า ทำไมอะ แต่น้องเล่นดีนะ หลิงออมเล่นดีนะ ใดๆ ไม่ใช่แค่หลิงออมเล่นดีนะ คุณลิฟสุพจน์ก็เล่นดีนะ คือบทที่แบบว่าน้ำตาไหลโดยที่หน้าไม่ต้องฮืออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันยังได้ มันยัง มัน มัน มันดูแล้วมันได้อารมณ์กว่าแบบ อือ อะไรอย่างงี้นะ ในบางครั้งบางคราวอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งถ้าเป็นผู้ชายแล้วร้องไห้น้ำตาไหลได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เอกับมองไปว่าคุณพ่อน่ะ พ่อลิฟสุพจน์ก็เล่นดีนะ เออ แต่ใดๆก็บอก ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นโรคไตด้วย โรคอย่างอื่นได้ไหม คือเอก็มานั่งคิดนะ พี่นายก็คงศึกษามาแล้วล่ะ คือที่เราเคยเห็นการพล็อตเรื่องโบราณอะ ถ้ามีอยู่คลิปหนึ่งใครจะจำได้ไหม ที่เอเคยทำอยู่ไปคลิปหนึ่งบอกว่า โอ้โห มันเคยมีหนังฮ่องกงนั้นนานมาแล้วล่ะ มันเป็นประมาณว่ามีนางเอกสองคนอะนะ มีนางเอกสองคน แล้วก็ไม่รู้พระเอกจะเลือกใครใช่ป่ะ ปรากฏว่ามีนางเอกคนนึงร่างกายกระเสาะกระแสะจ้า ประมาณว่าเป็นโรคหัวใจจ้า แล้วสุดท้ายนางเอกอีกคนนึงอะ เอจำไม่ได้แล้ว เรื่องนั้นมันนานมากแล้ว นางเอกคนนึงแข็งแรงดีนะ แต่ไม่รู้ประสบอุบัติเหตุหรือยังไงก็ไม่รู้อะ เลยได้มีโอกาสนะ ได้เอาหัวใจของตัวเองอะ ไปให้กับหัวใจอีกนางเอกอีกคนนึง ก็เลยกลายเป็นว่าตอนจบที่แบบคนก็แบบผู้ชมก็จะแบบเถียงกันว่าใครได้เป็นนางเอกตัวจริงตอนสุดท้าย เพราะมันมีนางเอกสองคนไง ความดังก็สูสีกันเลย ทำให้เดาไม่ออกว่าใครจะได้เป็นนางเอก ปรากฏว่าก็เลยเออ มัน มันก็เฉลยมาว่าเป็นอีกนางเอกคนนึง แต่แบบว่า โดยที่คือร่างกายอ่ะเป็นหน้าตาเป็นนางเอกอีกคนนึง แต่จริงๆแล้วถ้าตามเนื้อเรื่องก็คือหัวใจอ่ะ หัวใจมันเป็นอีกของอีกนางเอกคนนึงอ่ะ ก็เลยเถียงกันไม่จบว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ใครเป็นนางเอกกันแน่ พอร่างกายเป็นร่างกายของเธอ แต่หัวใจน่ะ เป็นหัวใจของอีกนางนึง ตกลงใครกันแน่เป็นนางเอก เออ มันก็เป็นหัวข้อถกเถียง เอก็เลยมานั่งคิดนะ พอมาเจอมุกนี้ใช่ป่ะของเพียงเธอ เอก็มานั่งคิด พี่นายคงศึกษามาแล้วล่ะค่ะว่ามันมีอวัยวะไหนบ้าง ที่คนเราอ่ะ มันจะเสียสละให้กันได้ หัวใจได้ ตับ ตับ เอเคยได้ยินว่าได้ แล้วตับนี่ใช่ไหม เอ เอ ฟังไม่ผิดใช่ไหม เคยได้ยินมาว่าเวลาเราบริจาคตับให้ใครอ่ะ แล้วตับของเราเองอ่ะ มันก็ค่อยๆฟื้นฟูกลับมาได้ด้วยอ่ะ เออ ใช่ไหม ใครใครรู้ข้อมูลตรงนี้บ้าง เอ เหมือนเคยได้ยินมานะ ตับ ม้ามได้ไหม ม้ามไม่น่าได้นะ ม้ามไม่น่าได้ ไต ไตมีสองข้าง เออ เนาะ พี่นายคงศึกษามาแล้วว่าค่ะว่ามันจะมีอวัยวะไหน เพราะว่าถ้าเป็นอวัยวะอย่างอื่นน่ะ หลายเรื่องเขาก็ทำกันมาแล้วอะ ทำจนไม่รู้จะทำกันยังไงแล้วอะ เราก็ต้องฉีกค่ะ จะได้เป็นที่จดจำ การที่คุณจะเป็นที่จดจำได้คุณต้องฉีก คุณต้องแปลก คุณต้องแหวก พี่นายก็เลยมาเมาะกันตรงเป็นโรคไตใช่ไหม โรคไต เออ มันก็เป็นอะไรที่เสียสละอะไรกันให้กันได้ด้วยใช่ไหม ก็ว่ากันไปนะ เออ อ่ะ บางคนก็บอกทำไมต้องให้น้องอ้อมเป็นโรคไต แต่ใดๆคือ งวดเนี้ยเอต้องขอชมนะ เมคอัพ ช่างเมคอัพ เมคอัพแต่งหน้าน้องออมได้เนียนมาก เหมือนคนป่วยจริงๆ คืออาจจะด้วยที่น้องเป็นคนตัวขาวมาก แล้วพอไว้ผมสีทองอะเนาะ แล้วพอไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะดูซีด ดูเหมือนป่วยจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คงจะแบบแก้คำครหาว่าหลายครั้งหลายคราที่ซีรีส์ไทยละครไทยจะชอบบอกว่า เวลาป่วยนะ ขนตายังงอนเด้งเป็นเงางามอะไรอย่างเงี้ยนะ ปากนี่ยัง อื้อหือ ไม่ได้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เลยเองก็ต้องชมเนอะเพื่อความเป็นแบบสมจริงใช่ป่ะ เออ เมคอัพได้หน้าน้องออมเหมือนคนป่วยจริงๆเลยนะ แต่ป่วยโรคอะไรไม่รู้นะ แต่แลดูป่วยคือซีด เซียวนะ แล้วเออ น้องออมก็เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูเหมือนคนป่วยจริง คือหน้าเหี่ยวๆไปเลยอะ อ่ะ พูดตรงๆก็คือหน้าเหี่ยวๆไปเลย คนป่วยนะ หน้ามันไม่มีมาเต่งตึงหรอกคุณ หน้ามันก็เหี่ยวทุกคนแหละ ถึงแม้ว่าจะอายุไม่เยอะหน้ามันเหี่ยว คือคนป่วยอะนะ อันนี้เอกก็ต้องขอชมทีมแต่งหน้านะ เออ แล้วก็ทีมงานที่แบบว่า เออ ไม่ต้องไปแต่งให้น้องออมเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเอาแบบปกติเลยอย่างเงี้ย แล้ว เออ มันแลดูป่วยจริง มันดูคนป่วยมันเหี่ยวจริงอะ เออ อันนี้ต้องขอชมนะคะ อันนี้มาเรามาดูกันบ้าง ทางฝั่งคุณพี่จัสตินค่ะ อันนี้คือย้อนกลับไปคือแต่ละคนมีเสียน้ำตานะ อี พี เนี้ยบอกเลยแต่ละคนมีเสียน้ำตานะ สงสารกันเป็นคนละแบบ บ้างก็สงสารไอล่า บ้างก็สงสารพี่ตะวัน เออ บีบหัวใจสุดๆ อันนี้มาดูคำวิจารณ์ของคุณพี่จัสติน จริงๆ คุณพี่จัสตินน่ะ เขาเขียนบทความออกมาก่อนที่ อี พี สิบสาม จะฉาย แต่พอตอนที่ อี พี สิบสาม ฉายอ่ะ พี่แกน้ำตาแตกเว้ย แต่พี่แกยังไม่มาเขียนอธิบายถึง before and after คือ before อ่ะ before อี พี สิบสาม พี่เขาเขียนไว้แล้ว แต่ after หลังจากที่ได้ดูจริงๆแล้ว เดี๋ยวรอดู ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเอเอามาเล่าให้ฟัง อันนี้เอา before ไปก่อน คือพี่เขาคาดคะเนว่ายังไง คุณพี่บอกว่าหวังสุดหัวใจเลยว่าเรื่องนี้จะไม่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบจบแบบ sad story อะไรอย่างเงี้ย บางทีนั่นอาจจะเป็นราคาของความรักที่ลึกซึ้งอย่างนี้ก็ได้ เพราะความรักที่แท้จริงนั้นถูกเขียนขึ้นด้วยการเสียสละเสมอ เอว่าน่าจะให้เนี่ยพี่จัสตินมาเขียนบทเขียนอะไรอ่ะ พี่เขาเขียนดีแล้วก็ลึกซึ้งนะ เออ เพราะความรักที่แท้จริงถูกเขียนขึ้นด้วยการเสียสละเสมอ โคตร โคตรทัชใจประโยคนี้พี่เขาเรียบง่ายนะ แต่ถามว่าใช่ไหม ใช่ ความรักที่แท้จริงก็คือการเสียสละ อืม จริงๆนะ คุณลองคิดกลับไปอะ ไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนนะ อะ อย่างความรักของแม่ลูกก็ได้ แม่เราเองเนี่ย เราก็เห็นนะ โตขึ้นมาก็คือแม่ก็เสียสละ พ่อก็เสียสละ นะ เพื่อให้ลูกๆมีความสุขก็ยอมทำงานหนักนะ อยากจะกินอะไรอร่อยๆก็เก็บเงินไว้ให้ลูกเรียนหนังสือดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้ยกตัวอย่างก็คือการเสียสละความสุขของตัวเอง เพื่อให้คนที่เรารักมีความสุข เมื่อเราเห็นคนที่เรารักมีความสุข เราก็มีความสุขตามไปด้วย นี่แหละคือการเสียสละและนี่ สิ่งนี้แหละที่เขาเรียกกันว่าความรัก อืม พี่เขียนลึกซึ้ง เขียนง่ายแต่ลึกซึ้ง เอามาดูขอ พี่เขียนว่าไง คุณพี่จัสตินบอกว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับการแบบจับคู่เสื้อผ้าคอสตูม หรือว่าการโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ความรักที่แท้จริง อ๋อ ไม่ใช่ เอาใหม่ เปลี่ยน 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 เอาใหม่นะ พี่บอกว่าความรัก คุณ คุณพี่เขาเขียนอย่างนี้นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการจับคู่เสื้อผ้า คือเสื้อผ้าคู่รักอะ เสื้อคู่รักอะนะ หรือการโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ความรักที่แท้จริงคือการเสียเลือดเสียสละ โดยเฉพาะการเสียเลือดเสียเนื้อให้อีกฝ่ายเนาะ คือการแบกรับความเจ็บปวดเพื่อให้อีกฝ่ายได้หายใจ คือการก้าวเข้าไปในกองไฟเพื่อให้อีกฝ่ายได้ยืนหยัดท่ามกลางแสงสว่าง พี่เขียนดี พี่เขียนดี พี่ควรจะเป็นคนเขียนบทค่ะ อยากให้พี่เขียนหนัง เขียน เขียนบทอันนึงให้หลิงออมเล่นจังเลยอ่ะ พี่เขียนดี บอกคุณ ความรักที่แท้ไม่ใช่แค่มาใส่เสื้อคู่รัก ไม่ใช่แค่การโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย นี่ฉันไปเที่ยวกับคนนี้มา ฉันไปกินข้าวกับคนนี้ ฉันไปเดทกับคนนั้น อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ความรักคือการเสียเลือดเพื่ออีกฝ่าย คือยอมเสียเลือดให้อีกฝ่ายได้ คือยอมบาดเจ็บอะนะ หรือการแบกรับความเจ็บปวดเพื่อให้อีกฝ่ายได้หายใจต่อ หรือการก้าวเข้าไปในกองไฟเพื่อให้อีกฝ่ายได้ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง พี่เขียนหนูยังจะอยากร้องไห้มากกว่าอีก เออ จากเอกลายเป็นหนูไปเลยอะ พี่จัสตินเขียนแล้วหนูยังอยากจะร้องไห้เลย เอ้ย เออเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม พี่เขียนดีเนาะ บอกเปรียบเสมือนออร์เฟอุสและยูริไดส์ น่าจะเป็นเทพกรีกนะ เอก็ไม่รู้นะ ใครรู้มาบอกหน่อยนะ พี่เขาบอกเปรียบเสมือนออร์เฟอุสและยูริไดส์ ออร์ปิอุสและยูริไดส์ เมื่อก้าวเข้าสู่ยมโลก กล้าท้าทายความตาย เพียงเพื่อนำเธอกลับมา เปรียบเสมือนไททานิกที่แจ็คสละชีวิตเพื่อให้โรสได้มีชีวิตอยู่ เปรียบเสมือนโรมิโอกับจูเลียต แต่ในเรื่องนี้ลึกซึ้งยิ่งกว่า เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องราวของแรงกระตุ้น แต่มันคือเรื่องราวของความทุกข์ทรมาน ความจงรักภักดี และการเสียสละที่ส่งผ่านทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ อืม นะคะ พี่ยังบอกอีกว่าถึงอย่างนั้นแล้ว ลึกๆก็ยังคงภาวนาว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงเรื่องโกหก ขอให้เสียงกระซิบนั้นผิด ขอให้จุดจบนี้ไม่ใช่โศกนาฏกรรมอีกครั้ง เพราะตะวันและไอล่าสมควรได้รับความสุข ไอล่าและตะวันทั้งสองต่างต้องทนทุกข์ทรมานมาตั้งแต่เด็ก แบกรับบาดแผลที่หัวใจส่วนใหญ่ไม่อาจทนได้ พวกเขาทั้งคู่สมควรได้รับการเยียวยา ไม่ใช่บาดแผลซ้ำรอยเดิม แสงสว่างไม่ใช่ความมืดมิดอีกต่อไป ชีวิต ชีวิตไม่ยุติธรรมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหน ชีวิตไม่เคยยุติธรรมว่างั้นนะ แต่ในความไม่ยุติธรรมนี้เอง ยังมีความงดงามอันแปลกประหลาด เพราะในทุกการต่อสู้ ความรักยังคงเป็นอาวุธสุดท้ายของเรา ความรักและความรักเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ เขียนดิ ในทุกการต่อสู้ ความรักยังคงเป็นอาวุธสุดท้าย ที่ให้เราใช้ต่อสู้ ใช่ คือสุดท้ายแล้วเราทุกคนอยู่ได้ด้วยความรัก เพราะว่ามีความรักเราก็เลยยอมสู้ต่อไป เพราะว่ามีความรักเราก็เลยยอมทนทุกวันเนี้ยไปทำงาน ก็เพื่อความรัก เงินที่ได้มา เออ เอามาจุนเจือที่บ้าน เอามาเลี้ยงดูครอบครัว ก็เพราะว่าความรัก อืม นะคะ คุณพี่บอกว่าฉันไม่ต้องการไททานิกอีกต่อไปแล้ว ฉัน <laughs> เฮ้ย พี่เดี๋ยวนะ อ๋อ บอกว่า พี่ คุณพี่เขาบอกว่า ฉันไม่ต้องการโมเมนต์แบบไททานิกอีกต่อไปแล้ว คือจบเศร้าอ่ะ ฉันยังคงร้องไห้ให้กับไททานิกจนถึงตอนนี้อยู่เลย โศกนาฏกรรมครั้งนั้นเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอแล้ว บางครั้งความรักก็สมควรได้รับชัยชนะบ้าง บางครั้งความรักก็สมควรมีชีวิตอยู่ต่อไป คืออยู่คู่กันน่ะ ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ต้องเผชิญหน้ากับความรักที่แท้จริง เพราะบางครั้งแม้ว่าเราจะตายไป แต่ความรักของเราก็ไม่เคยสูญสิ้น มันยังคงอยู่ หายใจอยู่ในความเงียบงัน ก้องกังวานไปในทุกที่ที่เราสัมผัส และทุกดวงใจที่เราเปลี่ยนแปลงไป ความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงไม่ได้สูญสลายไปด้วย แต่มันจะกลายเป็นนิรันดร์ พาเราก้าวข้ามจุดจบ ก้าวข้ามกาลเวลา อืม พี่เขียนดีนะคะ เขียนดีเนาะ ใช้คำเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนี่แหละค่ะ นะคะ มือเขียนบทที่เรากำลังหาอยู่ เดี๋ยว เอ ใช่เหรอ อืม กับคำพูดของไอล่าเนาะ คำพูดอะว่า ฉันจะหาพี่ไปทุกชีวิตเลย เออ มันช่างลึกซึ้งและจริงใจจริงๆ ทุกคำนั้นไม่ได้แค่ออกมาจากปาก มัน มันคือ มันมี มัน มันมี ยังไง มันมีความเป็นเลือดเป็นเนื้ออยู่ในคำพูดอันนั้นน่ะ คำพูดนั้นมีหายใจ คำพูดนั้นมีลมหายใจ มันแบกรับน้ำหนักแห่งความเป็นนิรันดร์ มันไม่ใช่โรมิโอแอนด์จูเลียต แต่มันลึกซึ้งมากกว่านั้น มันใกล้เคียงกับ ออออฟิอุส ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ ออฟิอุส กับยูริไดส์มากกว่า ใครรู้ไปบอกหน่อยได้นะ มันน่าจะเป็นเรื่องราวของเทพกรีกอะ ความรักที่ออเฟอุสนะ ยอมลงไปยมโลกเพื่อนำยูริไดส์กลับมาจากความตาย มันเป็นความรักที่ทรงพลัง จนกล้าท้าทายแม้กระทั่งความตาย ความรักที่เสียสละนิรันดร์และมีชีวิตอยู่ด้วยทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ อืม นะคะ ตั้งแต่ อี พี แรกเป็นต้นมา คุณพี่จัสตินบอกว่ามักจะบอกเสมอว่าให้กลับไปดูฉากต่างๆซ้ำด้วยกัน เพราะทุกครั้งที่ดูก็จะยิ่งเข้าใจความลึกซึ้งของเรื่องราวมากขึ้นเท่านั้น ทุกบรรทัดล้วนมีข้อความแฝงอยู่ แต่ละบรรทัดลึกซึ้งยิ่งกว่าบรรทัดก่อนๆ ฉันตกใจ ประทับใจ และก็ซาบซึ้งใจอย่างที่สุด นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเปรียบเทียบใจกับใจซ่อนรัก หรือเรื่องราวอื่นๆได้ Only You พูดถึงเส้นทางที่แตกต่างไปเกี่ยวกับความรักที่เสียสละอย่างลึกซึ้งที่สุด หากคุณต้องการเรื่องราวความรักที่ถ่ายทอดออกมาอย่างเร่าร้อน เปิดเผย มันก็มีซีรีส์ซีรีส์อื่นๆอีกมากมาย แต่ในเรื่องนี้ ดาราสองคนนี้สะท้อนถึงมาตรฐานอันสง่างามและพรีเมียม หลิงออมทำงานหนักมาก เพื่อให้ได้มาซึ่งมาตรฐานนี้ และเราต้องเคารพในสิ่งนั้น นักเขียนคะ คุณผู้เขียนบทคะ เราเหนื่อยล้ากับโศกนาฏกรรมจริงๆค่ะ แต่ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณนะ ฉันเชื่อว่าตะวันจะทุ่มเททุกอย่าง ฉันเชื่อว่าตะวันจะยอมทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ไอล่าได้มีชีวิตอยู่ แม้ว่านั่นจะหมายถึงการสูญเสียตัวเองก็ตาม Only You ช่างงดงามเหลือเกิน และ Only You ช่างลึกซึ้งเหลือเกิน อืม นะ อันนี้พี่เขาเขียนถึง อี พี สิบสอง ด้วย คุณพี่บอกว่าเชื่อว่าตอน อี พี สิบสาม คืออันนี้คือ before นะ พี่เขายังไม่ได้ดู อี พี สิบสาม นะ พี่เขาเลยบอกว่าเชื่อว่า อี พี สิบสาม จะมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งเท่ากับ อี พี สิบสอง แต่ว่าจริงใจมากกว่า แทบรอดู อี พี สิบสาม ไม่ไหวแล้ว ว่าเรื่องราวโรมิโอจูเลียตจะจบลงยังไง ไม่ว่าจะเป็นโศกนาฏกรรมหรือว่าสุขสันต์ happy ending โปรดจำไว้ว่าจงเพลิดเพลินไปกับความเรียบง่ายของการผลิต จดจ่ออยู่กับความหมาย และหากทำเช่นนั้นแล้ว คุณจะตกหลุมรักมัน และจมดิ่งลงสู่จิตวิญญาณของมันมากขึ้นเรื่อยๆ อืม พี่เขาพูดดักไว้ก่อนเลยนะ เออ มาค่ะ มาดูคอมเมนต์กันบ้าง คอมเมนต์บอกว่า จัสติน ฉันคิดว่าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหลิงออมนะ ฉันมีคำถามอ่ะ ฉันสงสัยมากว่าทำไมน้องออมอ่ะ ในรายชื่อ เดี๋ยวนะ น่าจะเกี่ยวกับ Paris Fashion Week นะ เดี๋ยวนะ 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 เขาบอกว่า ฉันว่าเธอ จัสติน เธอน่าจะแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเลยในเรื่องหลิงออมอ่ะ ฉันสงสัยมากเลยว่าทำไมอ่ะ ทำไมน้องออมไม่ติดอยู่ใน list Share of Voice ด้วย อันนี้หมายถึงงาน Paris Fashion Week ปะคะ อืม Share of Voice นะ ทำไมไม่ติดอ่ะ ไม่ติด สิบห้า อันดับ ไม่ติด สิบห้า อันดับแรก ไม่ติด สิบห้า อันดับแรกในวันนี้ ดูเหมือนไม่เห็นสมเหตุสมผลเลยอ่ะ จริงๆอ่ะ ฐาน Data ของน้องออมแข็งแกร่งมากเลยนะ ฉันไม่คิดว่า Data ของทั้งคู่มันจะต่างกันมากขนาดนี้ พี่หลิงติดเหรอคะ เขาพูดอย่างนี้ อันนี้เอไม่รู้นะ ใครรู้มาบอกหน่อยได้ คุณพี่จัสตินเข้ามาตอบค่ะ บอกว่าก่อนอื่นเลยนะ ไม่มีใครเป็นผู้เชี่ยวชาญหลิงออมจริงๆหรอก แต่เป็นเพราะว่าฉันทำงานในอุตสาหกรรมนี้ มันก็ไม่ได้ทำหมายความว่าฉันจะเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสุดในหลิงออมนะ สำหรับ เอ็ม ไอ วี นะ เสียงและตำแหน่งอาจแตกต่างกันไป เช่น คุณอาจจะเป็นอันดับหนึ่งใน เอ็ม ไอ วี เฉลี่ยนะ แต่สำหรับ Tone of Voice ยังเท่ากับ ยี่สิบ คือนะ เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดแน่เลยอะ เนี่ยแหละมันก็เลยเป็นเมทริกที่มันแตกต่างกันอยู่ ครั้งนี้ Lingling นะ ก็มีสปอตไลท์มาเป็นหลัก ก็เหมือนกับน้องออมครั้งที่แล้วนั่นแหละ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง หัวข้อนี้มันยังไม่ได้เป็นเมทริกอย่างเป็นทางการแบบ Official มาก แต่ยังไงเราก็หวังยังหวังว่าเรายังจะพอมีเวลาที่จะเห็นภาพรวมเต็มๆทั้งหมดของ เอ็ม ไอ วี นะ เขาบอก แล้วเขาก็คุณพี่จัสตินให้ลิงก์นึงมา แล้วก็บอกเธอลองไปศึกษาอันนี้ดู น่าจะให้คำตอบเธอได้ อืม อืม ไหน อันนี้บอกว่า เนี่ย ฉันน่ะ กำลังแบบว่าในชีวิตจริงอะทำงานแล้วแบบว่ารู้สึกมีทุกข์มากเหลือเกินอะฉันขอตอนจบเพียงเธอ ให้จบแบบ happy ending จะได้ไหม คือในชีวิตจริงก็แบบ ชีวิตจริงก็ละเหี่ยอยู่แล้วอะแต่ในซีรีส์อะหลิงออมขอจบแบบ happy ending หน่อยเถอะนะ คุณพี่จัสตินเข้ามาบอกว่า เอาจริงๆ ตอนแรกอะฉันก็คิดเหมือนเธอนั่นแหละนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นเหมือนอย่างที่เธอหวังนั่นแหละ แต่หลังจากดูสัมภาษณ์ไปสองรอบแล้ว แล้วถ้าย้อนกลับไปที่ตัวเนื้อเรื่อง ฉันหวังว่า ปากฉันจะไม่ปากพระร่วงนะ ฉันไม่อยากให้มันจบแบบเศร้า แต่พูดตามตรง ฉันไม่ค่อยแน่ใจแล้วล่ะ เออ ปากพระร่วงนะคะ ปากพระร่วง เออ ในสำนวนของเขา เขาบอกว่า ปาก ปาก ฉันหวังว่าปากของเธอจะไม่เค็มนะ เออ ประมาณว่าปากพระร่วงอะนะ พูดอะไรแล้วเป็นอย่างนั้น บอกไม่เอา ไม่เอาอะ อย่าเป็นโศกนาฏกรรมเลยอะ ฉัน ฉันลุกไม่ไหวแน่ ถ้ามันเป็นโศกนาฏกรรม คือล้มแล้วลุกไม่ไหวแน่ อืม คุณพี่จัสตินเข้ามาเบรกค่ะ บอกว่า เอาจริงนะทุกคน เราควรจะ เราควรจะยอมรับตอนจบแม้ว่าจะเศร้าให้ได้นะ เพื่อว่าถ้าเราเจอตอนจบที่มีความสุข เราก็จะมีความสุขเป็นพิเศษ แต่ถึงอย่างนั้น ถ้ามันจบแบบเศร้าจริงๆ อย่างน้อยเราก็ได้เตรียมตัวเอาไว้แล้ว คือคุณพี่จัสตินบอกให้เตรียมใจไว้เลยค่ะ เวลาเจอของจริงจะได้ไม่เศร้าหนักมาก เตรียมใจไว้นะ ฉันเข้าใจเธอนะ เจ้าความรักทุกคน ฉันเชื่อมั่นในทีมผู้สร้าง ทีมงาน และที่สำคัญที่สุดคือ สาวๆของเราหลิงออม ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง นี่คือของขวัญที่มอบมาให้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณตลอดมานี้ที่ทำให้เราได้ค้นพบหลิงออมผ่าน Only You ความทรงจำอันล้ำค่านี้จริงๆแล้ว หลิงออมจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป เออ นะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เพราะว่าความรักของตะวันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือความผูกพัน และเหนือสิ่งอื่นใดคือการเสียสละ เหมือนกับหลิงออมชีวิตจริงเลย เออ นะคะ ถามว่าไงหรอ ก็เดี๋ยวมาดูรอดู feedback after หลังจากที่คุณพี่เขาดู after อี พี สิบสาม แล้วพี่เขาว่าไง เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเอจะมาขยี้ให้ในคลิปหน้าละกันนะคะ แต่ยังไงก็คือคุณพี่จัสตินเขาเป็นคน ทัศนคติบวก attitude ดีมาก มองอะไรก็สวยงามไปหมด มองแต่ข้อดีอ่ะ เออ มองแต่ข้อดีแง่ดีทีนะ อะไรที่ไม่ดีพี่เขาก็ไม่พูดถึง ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ พี่เขาก็คอยบอกอยู่ตลอดนะ อะไรที่ไม่ดีก็ข้ามๆไปบ้างก็ได้ ไม่ต้องพูดบ้างก็ได้นะ อ่ะ ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคอยดูกันละกันว่าพี่เขานะ จะสรุปจบ อี พี สิบสาม ว่าไงไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้พี่เขาจะเขียนอีกไหมนะ เออ แต่เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเอจะเอามาบอกเล่า เก้าสิบ กันต่อในคลิปหน้า โอเคปะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้แต่ละคนดู อี พี สิบสาม แล้วยังไงคะ ชอบไม่ชอบบทบงไม่บง ยังไงอะไรใดๆมาบอกกันได้นะ แต่ใดๆก็อย่างที่เอพูดไปส่วนตัวเอ เอว่า เออ ทีมแต่งหน้าน้องออมเก่งค่ะ แต่งแล้วหน้าเหี่ยว สมกับเป็นคนป่วยที่แท้ทรู ของจริงมันต้องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่อง เออ เรื่องอื่นหรอ เอว่าพี่นายก็พยายามหาอะไรให้มันฉีกให้มันแหวกจะได้ไม่ซ้ำเรื่องอื่นก็เลยมาจบที่ไต เพราะหลายคนคาใจว่าทำไมต้องเป็นไต เออ ทำไมต้องเป็นไตด้วย ใช่ไหม เออ ก็เอว่าพี่นายก็คงศึกษามาแล้วอ่ะ มีอวัยวะอะไรที่เปลี่ยนกันได้อีก ที่เป็นการเสียสละได้อีก หัวใจมันธรรมดาไป ตับ ตับก็แลดูมีคนทำไปแล้ว ไตเนี่ยไม่เคยมีใครทำแน่ ฉันนะ ถึงจะเล่นมุกเดิมแต่ฉันขอเป็นที่หนึ่งในอวัยวะแล้วกันฉันเลือกไต ไม่รู้ เอก็เดาไปเรื่อยนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้มาเมนกันได้นะคะ อี พี สิบสาม ดูกันแล้วเป็นยังไงบ้าง ชอบไม่ชอบตรงไหนมาร่วมแชร์กันค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ